5 ขวบคิ้วไปถึงนี่แล้วค่ะ คุณอันนี้เป็นใครคะ เป็นคุณพ่อ หน้าเหมือนกันเดะเลยค่ะ เหมือนไหมคะ หน้าเหมือนกันไหม เหมือนไหม อ่ะแล้วนี่เป็นอะไรคะ
เป็นคุณแม่ค่ะแต่มีแฟนใหม่
เป็นแฟนใหม่ เป็นหนูหนูก็ไป เป็นหนูหนูก็ไป อ่ะ อันนี้เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งใช่ไหมคะ คุณลูกคะ สวยจริงๆค่ะสีชมพู มีอะไรอยากพูดไหมคะ เคยทำไหมคะแบบนี้
ไม่เคยค่ะ
เคยไหมคะ เคยไหมคะ เคยไหมคะ
เกิดมายังไม่เคยสักทีได้เคยแต่หลายที
มันแปลว่าอะไรคะ I asked him ever perform this kind of thing or not. He said never ever. ขอบคุณมากขอเสียงปรบมือกับการแสดงจากโคราชด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ น้ำจิตน้ำใจให้ทิปได้นะคะ โอ้โห เห็นแล้วขนลุกจริงๆ พูดได้คำเดียวค่ะ ถ้าไม่ได้ทำงานกับไอริเกตเนี่ย คงไม่มีโอกาสได้เห็นการแสดงดีๆแบบนี้แน่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปชมการแสดงชุดต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งเวทีนะ ให้ร้องเพลงนะคะสักสองเพลงนะคะ